สวัสดีครับพายเมจิน Channel PMC ครับผม วันนี้เราก็มาลงเครื่องจักรนะครับ กลับที่บอเอยกลับมาจากหน้างานเอกมัยนะครับ ผมมาลง มาลงที่บริษัทนะครับผม นี่ก็เป็นอาณาจักรเสาเข็มอีกที่หนึ่งของบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับผม อันนี้ผลิตเสาเข็มกลม ทุกขนาดนะครับเนี่ย กองเต็มนะครับผม ตอนลงจากรถเทรลเลอร์ ผมไม่ได้ถ่ายครับ ผมมือดำทั้งวันครับวันนี้ <laughs> ก็เนี่ยครับผม เอาลงรถเสร็จประกอบเสร็จแล้วก็เดินเข้าที่ไปเรียบร้อยนะครับผม ก็เหมือนกันครับอันนู้นอันนู้นก็เป็นเครื่อง สี่ร้อยยี่สิบ ตันนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ ยังไม่มีงานเหมือนกันนะครับผมของผมก็หลังจาก ออกจากเอกมัยมาก็ยังไม่มีที่ไปนะครับผมก็เลยต้องมาพักใจที่นี่ก่อนนะครับ โอเคครับผม คลิปต่อไปจะไปไหนทำอะไรยังไงก็ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม